สวัสดีค่ะ วันนี้สามีเจ๊หมูนางเข้าครัวไปทำปลานิลผัดใบขึ้นฉ่ายให้เจ๊หมูทาน รสชาติอร่อยกลมกล่อมหอมกลิ่นใบขึ้นฉ่ายมากค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปดูนางทำที่ครัวกัน ไปเริ่มทำซอสของเรากัน เริ่มจากใส่เต้าเจี้ยวลงในถ้วย ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และก็น้ำเปล่าค่ะใส่ตามลงไป แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ เทน้ำมันลงไปค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมที่เราได้โขลกเอาไว้ ผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นตามด้วยซอสที่เราผสมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆ ผัดๆคนๆให้ซอสเข้ากันกับกระเทียม จากนั้นตามด้วยปลาทอดของเราค่ะใส่ลงไป ให้ปลาทอดเคลือบซอสของเรา จากนั้นตามด้วยใบขึ้นฉ่าย และก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะใส่ลงไป ให้ทุกอย่างเข้ากันดี เรียบร้อยแล้วก็ปิดเตาและก็ไปตักใส่จานที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูปลานิลผัดขึ้นฉ่าย หอมใบขึ้นฉ่ายสีสันน่าทาน ทานคู่กับข้าวสวยเนี่ยก็คือฟินที่สุดเลยค่ะ